ดิฉันชื่อ เชงนะคะป้าเชงค่ะ เป็นเพื่อนบ้านของเจ๊เกียงค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็วันนั้นมีโทรศัพท์มาบอกว่าหลวงพี่หลวงพี่หิมบอกว่าอ่าโยมโยมอี โทร เนี่ยหลวงพระอาจารย์ปรเมศเนี่ยมาเยี่ยมนะ แล้วก็เขาบอกว่าพระอาจารย์บอกว่าให้ทำสัมมาอรหังห้าร้อยครั้ง แล้วทีนี้ก็ โยมโยมอีต้องทำนะทำห้าร้อยครั้ง เออดีใจจังเลยจะได้ทำส่งผลบุญสัมมาอรหังให้แม่ แล้วก็แม่จะได้หายไวๆเนาะ ก็ดีใจก็ทำวันนั้นทำได้พันหนึ่งค่ะ ทำได้พันหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเขาก็โทรมาถามอีกเป็นไงบ้าง โทรถามทุกวันเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ดีใจว่าเออหลวงพี่กับพระอาจารย์ปรเมศบอกโอ้ยเราก็ดีใจทำทุกวันตั้งแต่บัดนั้นทำทุกวันค่ะ แล้วก็ได้ทำสลิ่มไปเลี้ยงที่วัดไตรมิตรค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ทำไปสัมมาอรหังแล้วทำไมมีหลวงปู่อยู่ศูนย์กลางกาย ใสปกติทำไม่ได้ค่ะ เอ๊ะทำไมหลวงปู่อยู่ศูนย์กลางศูนย์กลางกาย แล้วสลิ่มทำสามครั้งแล้วก็เยอะด้วยค่ะ ก็ไม่มีการเสีย ไม่มีการติดหม้อไม่มีการอะไรเลยค่ะ ดีทุกอย่างค่ะ คือสัมมาอรหังวันนั้นทำเยอะมาก อยากให้เขาหายอะค่ะ อยากให้เจ๊เขาหายแล้วก็จะได้เป็นเพื่อนบ้านกันดูแลลูกเขาดูแลสามีเขาเนี่ยค่ะ ก็ได้สัมมาอรหังตอนนี้ก็ทำทุกวันทุกวันเป็นพันเป็นพันนะคะทำทุกวัน อย่างน้อยก็ต้องทำให้ได้ห้าร้อยครั้งค่ะ แล้วก็อุทิศให้เขาจะได้หายไวๆ และตัวเราก็จะได้สุขภาพแข็งแรง ก็ขอให้ลูกพระธรรมของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ให้นึกถึงสัมมาอรหังให้ได้ทุกคน ให้ได้วันละห้าร้อยครั้งอย่างต่ำ จะดีมากๆเลยค่ะ และมันจะนิ่งอยู่ศูนย์กลางกายเสมอค่ะ ตอนนี้ก็ทำรดน้ำต้นไม้ก็ทำ ทำกับข้าวก็ทำ ทำน้ำปานะถวายหลวงพระอาจารย์ก็ทำค่ะ คืออยากให้ตัวเอง ได้ได้ได้ใสอะค่ะ แล้วก็ให้เขาหายเร็วๆ